สำหรับในส่วนนี้นะคะก็คือสูตรตำรับ EATME ค่ะ EATME นี่นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ชงดื่มค่ะที่เราออกแบบวิจัยพัฒนาขึ้นมาเพื่อช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลลำไส้โดยตรงค่ะ
ครับ
โดยสูตรนี้นะคะมีคอนเซปต์นะที่น่าสนใจมากอยู่ 3 เรื่องค่ะ1นะคะก็คือ prebiotic fiber ค่ะในสูตรตำรับนี้นะคะมี prebiotic fiber หลากหลายชนิดมากค่ะตัวนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลลำไส้ลดพวกของเสียต่างๆในลำไส้ต่างๆได้อย่างดีแล้วก็ช่วยในเรื่องของอุจจาระนะคะขับถ่ายจะดียิ่งขึ้นโดยไม่มียาถ่ายยาระบายเลยนะคะในสูตรนี้นะคะแล้วก็ส่วนถัดมาก็คือเป็นส่วนของสารสกัดจากผลไม้2ชนิดค่ะคือกีวีแล้วก็สับปะรดตัวนี้จะอุดมด้วยสารพวกกลุ่มของเอนไซม์ที่ชื่อว่าโบมิเลนกับแอคตินิดินค่ะตัวนี้จะช่วยหน้าที่ในเรื่องของการลดอาหารที่เวลาเรากินหลัง6โมงเย็นนะคะที่มันตกค้างอยู่นะคะหมักเน่าในลำไส้ใช่ค่ะตัวนี้จะช่วยย่อยลดอาหารที่ตกค้างหมักเน่าในลำไส้
ผมว่าเหมาะกับคนไทยจริงๆเลยนะเพราะคนไทยอ่ะทานอาหารบางทีก็เย็นแล้วทุ่มสองทุ่มยังไม่หยุดทานกันเลย
คนจะกินดึก ไม่ค่ะเที่ยงคืนยังกิน
เที่ยงคืนยังกินกันอยู่เลยอ่ะ
<laughs> คือ ใช่ค่ะ
ตัวนี้ก็คือจะไปทำหน้าที่ก็คือ
ลดอาหารหมักเน่าเวลาที่เรากินดึกๆกินหลัง6โมงเย็นนะคะก็จะลดปัญหาพวกของอาหารที่ค้างตกเสียหมักเน่าในลำไส้ใช่แล้วค่ะและส่วนสุดท้ายเลยนะคะก็คือเติมเต็มสารอาหารเข้าสู่ร่างกายด้วยสารอาหารที่ดีนะคะด้วยผักผลไม้5สีซึ่งในสูตรเนี่ยค่ะมีสารสกัดที่โดดเด่นมากนะคะอย่างตัวของพรีไบโอติกไฟเบอร์นะคะก็คือตัวของ
ค้างในลำไส้
xylo oligosaccharide นะคะ partial hydrolyzed guar gum นะคะอินูลินนะคะซึ่งเป็นพรีไบโอติกไฟเบอร์ที่มีงานวิจัยรองรับว่าช่วยในเรื่องของการส่งเสริมการโตของแบคทีเรียชนิดดีภายในร่างกายค่ะนะคะแล้วก็ยังมีสารสกัดอย่างผักผลไม้5สีนะคะก็มีไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากบีทรูทใช่แล้วค่ะตัวของแครอทบรอกโคลีนะคะตัวลิ้นจี่นะคะแล้วก็ตัวของกระเทียมนะคะซึ่งเรียกได้ว่าช่วยในเรื่องของการบำรุงร่างกายนะทานต่อเนื่องเนี่ยเรียกว่าได้ทั้งเรื่องของระบบขับถ่ายระบบภูมิคุ้มกันแล้วก็ได้ทั้งเรื่องของสุขภาพภายในที่ดีด้วยค่ะ